คุณยายอาจารย์ของเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ควรกับการคิดถึง ก็ระลึกนึกถึง ใครทำบุญกับท่านนี่นะ ในทุกๆบุญเนี่ยจะได้บุญมาก นี่นะจ๊ะ บุญไม่ทราบจะบอกว่ายังไงแต่มันมากเลย มากกว่ามากอะ นี่นะ เหนือกับสิ่งที่ดีสุด ภาษาอังกฤษก็ว่าไง beyond the best ใช่ไหม beyond the best เอา คนอยู่ในกลางงง เดี๋ยวก็พูดภาษาปากยอสิ เขาบอก best แปลว่าเต็ง best อ้าว มหาวิหารคุณยายอาจารย์เนี่ยถ้าใครได้ทำหลังคาเนี่ยใครได้ทำบ้างหลังคา สาธุ หลังคานี่นะ แล้วใครได้ซ่อมหลังคานี่นะ เอามาทำให้ดีๆบุญนี่ไม่ต้องแรงกันแล้วนะ
สา